ช่วงคุยข่าวสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบตั้งฝ่าฟัน อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกันนะครับกับคุณเจินเจินสำหรับเรื่องของการใช้ชีวิตและก็มุมมองของชีวิตนะครับแต่ว่าวันนี้มีประเด็นน่าสนใจนะครับเพราะว่าล่าสุดหญิงสาวคนนี้ต้องบอกว่าเธอไปมีธุรกิจส่วนตัวที่บอกว่าโอ้โหเราไม่เคยคิดเลยนะครับว่าเธอจะมาจับธุรกิจแบบนี้ครับ
ค่ะธุรกิจที่ว่านี้จะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานเพลงนะคะ จะมีมาให้เราได้ฟังกันอีกหรือเปล่านะคะต้อนรับพี่เจินเจินเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
บโอ้โห
สวัสดีค่
ะ
เมื่อวานนี้กลับไปอิ่มเอมมากอิ่มมาก
ะ
รู้สึกว่าชีวิตนะอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็รู้สึกว่าเออมีความสุขมากขึ้น
ฟัง เออ ให้ให้ให้เราแบบตั้งมั่นเราก็รู้ว่าเราคืออะไร
อือหือชีวิตก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นแค่นี้
อือหือ
อืม
นะไม่มีใครแบบว่าจะซวยสุดทั้งชีวิตและไม่มีใครที่โชคดีสุดๆทั้งชีวิตนะแต่ว่าวันนี้นะครับเรื่องราวของคุณเจนเจนที่เรามาคุยกันเป็นธุรกิจล่าสุดนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นร้านซาลาเปาเหรอ
ซาลาเปาเกี๊ยวกุ้งค่ะ
ซาลาเปาเกี๊ยวกุ้ง
โอ้
อือหือ
ต้องถามที่ไปที่มานิดนึง
เหรอ
ที่ไปที่มา
ค่ะ
เออ
ก็คือว่าตอนที่กลับจากอเมริกาใหม่ๆเนี่ยมีโครงการอู้สารพัดโครงการที่เพื่อนๆเขาอยากทำให้เรา
อืม
ค่ะ
แล้วคุยไปคุยมาก็ fail คุยผมก็ fail มันไม่มันไม่ไม่บรรลุจุดมุ่งหมาย
อืม
ก็เราก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะมีธุรกิจสักตัวหนึ่งไว้รองรับ เพราะว่าเรายอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราแก่แล้วนะคะงานเพลงมันก็น้อยลงถูกไหมคะใครจะมาจ้างเราได้เยอะๆเหมือนสมัยก่อนไม่ใช่แล้ว
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ก็ต้องหามีอาชีพที่จะมารองรับตรงนี้ ก็เลยคุยกับคุณสานะคะคุณสานี่คือสามี
อืม คุณสามี
ค่
อืมคุณสา
<laughs> คุณสา
ะอ่าคู่ชีวิต
สามี อ่าคุณสาเนี่ยเขาเป็นเจ้าคือครอบครัวเขาเนี่ยทำธุรกิจซาลาเปามาสามสิบกว่าปี
เออ อ๋
โอ
แล้วอ้ร่อยขายดี
อ ครับ
เออ
แล้วของพี่ครอบครัวพี่ก็ขายเกี๊ยวกุ้งมาสามสิบกว่าปีเหมือนกัน เออ
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่เอามารวมกันน่ะ
เออแต่ละบ้านก็มีของดีของเด็ดอยู่แล้วอะ
เออก็ของ
เออ
เออ
ดีแล้วมันง่ายตรงที่เราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่เราไม่ต้องมาคิดสูตรไม่
ไม่ต้องมาคิดอะไรใหม่ๆเลย
อ๋
ต้องมาคิดอะไร
เออ
อ
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วก็เลยจับมารวมกันเป็นซาลาเปาเจินเจินเกี๊ยวกุ้งค่ะ
ชื่อนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะชื่อนี้เลยก็มีซาลาเปามีไส้หมูสับหมูแดงไส้ครีมไส้ถั่ว
นะครับ อ่า
อ่าแล้วก็เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
เสียดายไม่ได้เอามาให้ชิมเพราะวันนี้ขายดีหมด
อืม
ขายดีหมดเห็นไหมเออ
อ๋อเดี๋ยวเราส่งทีมงานไปบุกเลยเอ
ไปเลยไป
ไปบุกร้านนะ
อ
เลยค่ะอ่า
เออเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านว่าเป็นอย่างไร
นะ
ค่ะ
กันบ้างนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าสาขาที่เปิดอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ไม่ใช่สาขามีอันเดียวร้านนี้อันเดียวยัง
คือ อันนี้อันเดียวนะฮะมีอันเดียว
อยู่ที่ไหนคะพิกัด
นี่ก็ใกล้แค่นี้เองวิภาวดีสิบหก
ค่ะ
เอาดีสิบหก
อ่า
อ๋อโชคชัยร่วม
อ๋อ
อ
มิตรค่
ครับ
๋อซอยตรงนี้นี่เอง
ะ อ่าฮะ
อืม
นะคะนี่ดำเนิน
ตรงดิ่งเข้าไปถึงแยกยี่สิบห้าอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ
ครับ
อ๋อแยกยี่สิบห้านะ
อ่
อือฮึ
นะคะแล้วป้ายชื่อร้าน
า
เจินเจินใหญ่ยักษ์ซาลาเปาเกี๊ยวกุ้ง
อ่
นี
แน่
นะฮะเปิดมานานขนาดไหน
านะคะ
สี่เดือนแล้วค่ะ
แล้วครับ
สี่เดือน
สี่เดือนแล้ว feedback การตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
feedback ดีค่ะเพราะว่าเออแฟนเพลงก็งงว่าเอ๊ะทำไมอีนี่อยู่ลุกขึ้นมา
มาทำซาลาเปา นั่นน่ะสิ
ก็ ก็ใครถามก็บอกว่าก็งานเพลงมันน้อยลงก็เลยต้องมีอาชีพรองรับ
เออ
อ่า
ค่ะ
มีบางคนถามบอกแม้ตกอับถึงขนาดขายซาลาเปาบอกก็ดีอยู่ฉันไม่ขายยาบ้านะเธอ
เออ
เออนะคะ
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วพี่อ่าต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
เออ
หน้าที่พี่ตอนแรกก็คือตอนที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยยุ่งมากเลยก็มีที่
ค่ะ
ทำทุกอย่างอ่ะเขาจะใครต้องการอะไรก็จะเรียกเรา
อ่า
อ๋อ
คือเรามีที่ไปซื้อของซื้ออะไรเข้าร้าน
ซื้อวัตถุดิบมา
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เป็นคนปั้นเอง
อ่า
อ๋อจะถามอยู่ว่าปั้นเองด้วยหรือเปล่า
อ่า
คือถ้าปั้นเองอาจอาจจะอร่อยกว่านี้
นี่
<laughs>
เด็ดตรงนี้แหละ
เออ
แล้วก็มีหน้าที่เป็น พี อาร์แล้วก็มีหน้าที่ไปส่งของด้วย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปส่งด้วยเหรอ
สมมติว่ามีคนสั่งซาลาเปามาแล้วไม่มีใครไปส่งพี่ก็ไปส่ง
ค่ะ
อ๋อเหรอ
สั่งเท่าไหร่ถึงจะต้องส่งคะหรือไม่ส่ง
ใช่ อย่างน้อยหนึ่งร้อยลูกถึงจะส่งค่ะ
หนึ่งร้อยลูก
อ
อ่า
อ๋อ
๋อ
ฮะ
งั้นใครที่แบบว่าทำบุญบ้านจัดงาน
ใช
อ่
หรืออะไรอย่าง
่ใช่
า
นี้
ยินดี
ค่ะ
จะติดต่อได้ยังไงฮะพี่เจนเจน
ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สาม เก้าค่ะศูนย์
นี่
แปด เก้า เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สาม เก้าเบอร์นี้ทั้งติดต่องานและติดต่อซื้อซาลาเปา แล้วถ้า
อืม
อ๋อ
สั่งเยอะๆสมมติสั่งเป็นพันลูกเนี่ย
ค่ะ
ยินดีไปร้องเพลงให้ฟรี
นั่นแน่
นี
นี
มีโปรโมชั่นด้วยอ่ะ
่ ยังไง่ล่ะมีโปรโม
อ่
เออ
ชั่นด้วยเออ
าเผื่อว่าใครบอกว่าทำบุญ
เออ
อ่าฮะ
บ้านอะไรเงี้ยเนาะ
ใช
อ่าฮะอ่าฮะ
่ เปิดบริษัทบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่
อ่าฮะอ่าฮะอืม
เออพี่ขาแล้วคิดถึงขนาดทำเป็นแฟรนไชส์ไหม
เออ เออ
ตอนเปิดได้อาทิตย์แรกเนี่ยมีคนโทรมาเยอะมากเลยอยากจะขอทำเป็นแฟรนไชส์
เออ
อ่าฮะ
แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่พร้อมคือคนงานยังน้อยอยู่ทีมงานน้อยอยู่ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะถ้าทุกอย่างพร้อมลงตัวยินดีค่ะอยากจะเปิดแฟรนไชส์
อ๋อ อืม อืม
โอ
ครับ
ค่ะ
คุณสามีให้กำลังใจหรือว่าช่วยผลักดันอะไรยังไงบ้าง
้
คุณสามีนั่นแหละเขาเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะทำนะเพราะเขาคิดว่าเออคือสามีเขา
อ๋อ
retire แล้ว
ค่ะ
ค่ะเขาอยู่อเมริกามาสี่สิบปีเขา
อืม
retire เขามาอยู่เมืองไทยเขาไม่ไม่รู้จะทำอะไรอะอยู่เฉยๆรับแต่เงิน
อืม
ก็เออ มาหาธุรกิจช่วยกันทำดีกว่าก็เลยตรงนี้แหละค่ะ
อืม
อืม
ความรัก ครั้งนี้เป็นความรักที่แบบ
ไหนบอกว่าจะสัมภาษณ์เรื่องธุรกิจไง
อ่า
เอ่อต้องต้องแวบนิดนึงต้องแวบนิดนึงไหนๆก็พูดถึงเรื่องสามีมาแล้ว happy ending ดี happy
Happy Ending เป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะค่ะแบบว่าเราเรารักกันเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็น เป็นพ่อเป็นทุกอย่างคือ มันไม่ใช่เป็นความรักแบบหนุ่มสาว
ค่ะ
เราจะจูงมือกันเข้าวัดจูงมือกันไปปฏิบัติธรรม
อืม
อืม
นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นปัญหาที่เราต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก็หันหน้าปรึกษากันไม่มีการเก็บเลยคือทั้ง
อืม
อ่า
คู่เปิดหมด
อ่า
ไม่มีการเก็บกดในใจ
อ๋อ
เออ
อืม
มีอะไรพูดเลยอ่าไม่มีการค้างคา
ไม่ให้มันค้างคาใจว่างั้นเถอะ จ้า
ค่ะ
อืม
อืมมีอะไรก็เคลียร์เคลียร์กันเลยอืม
ใช่แล้วงานเพลงอะไรครับ
งานเพลงตอนนี้มีนักแต่งเพลงท่านหนึ่งชื่อคุณแหวนไม่รู้จักกันหรือเปล่า
รู้จักค่ะ
อ่าคุณแหวนเขาอยากจะทำเพลงให้พี่
อืม
อืม
ในวันวันสองวันนี้แหละเขาจะ ให้ไปฟังในห้องอัด
ครับ
อืม
ว่าชอบไหมนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็มีหลายๆท่านส่งเพลงมา ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ เห็นคุณค่าของเรายังเห็นว่าเราพอจะทำได้ก็อยากจะบอกว่าอย่าอย่าอย่าตั้งความหวังไว้สูงมากนักเพราะว่ายุคนี้เนี่ยการขายซีดีมันเป็นเรื่องที่ยากมากถูกไหมคะแล้ว
ยากมาก
นักร้องรุ่นเราเนี่ย จะไปแข่งกับใครอะคุณน้องอายุป่านนี้แล้วห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดนี่ถือว่าควรจะ retire และควรจะอยู่วัดอยู่วาจะปฏิบัติธรรมแต่ว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่พร้อมที่จะปฏิบัติธรรมคือไม่ไม่ใช่ไม่พร้อมจะไม่พร้อมที่จะ retire อ่า
อืม
ยังต้องทำงานอยู่
อืม
ก็เลยต้อง ใครเสนองานมาก็เอาค่ะ
คาดว่าเราจะได้ฟังประมาณสัก
ต้องรอน่าไม่เกิน สามสี่ เดือนนะนะคิดว่าน่าน่าจะเสร็จ
สามสี่เดือนอืม
ครับงั้นการกลับมาบันทึกเสียงในครั้งนี้อีกแน่นอนว่ามันต้องเป็นแรงกดดันเล็กๆกับในตัวเรา
กดดันไหมไม่กดนะคุณน้องไม่กดแล้วก็ไม่ดัน
เอาเหรอ
อ่า ห่างไปประมาณกี่ปีอะคะพี่เจิน
<laughs> เพราะว่า คือ กี่ปีที่ไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ไม่ได้
เออ
สิบแปดปี
สิบแปดปีแค่นั้นเองอ่ะ
โอ้
สิบแปดปีว่าอยู่อเมริกาสิบสี่ปี
เออแค่นั้นเอง เออ
กลับมานี่สี่ปีแล้วนะ
โห
ฮะ
ค่ะ
เป็นสิบแปดปีแล้ว
โอ้โห
โอ้
นานไหม
นานมาก
นานมาก
รู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนจะต้องมันมันมีแรงฮึดไหมหรือยังไง
เอ่อแรงคือ คนเราเนี่ยมันมันมันมีจุดจุดหนึ่งที่ ที่ต้องอยากอยากให้เพลงมันสำเร็จถูกไหมคะ
อ่า
ค่ะ
มันมีจุดอยากให้เพลงให้ของงานของเรานี่มันประสบความสำเร็จแต่ว่าเราต้องต้องแบ่งใจไว้ส่วนหนึ่งว่า สถานการณ์อย่างเงี้ยนะคะด้วยด้วยแนวเพลงปัจจุบันแล้วก็ด้วยการตลาดในปัจจุบันและด้วยอายุในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแล้วเพราะฉะนั้นต้องแบ่งใจยอมรับความผิดหวังไว้นะ
อืม
แต่ว่าก็มีแฟนเพลงที่เป็นแฟนเพลงของ
คะว่า
กลุ่มเหนียวแน่นอะนะ
คุณเจินเจินน่ะ ยังมีอยู่นะ
คือ โอเคถ้าเพลงออกมา ถูกใจแฟนเพลงมันก็อาจจะขึ้นมาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งแต่เกิดเพลงออกมาแล้วไม่ถูกใจ มันก็ถือว่าเฟลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทำใจไว้เถอะ
อืม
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 แต่อยากทำทำก็ทำ
อ
นะคะ
ื
อืมนะคะเป็นเพลงแนวไหนฮะเป็นกำลังใจ
มค่ะ
ยังไม่ได้ยินเลยค่ะเพราะว่า
เหมือนกับ ยังไม่ได้ยินเลย
ยัง
อีวันสองวันนี้เขาจะนัดไปฟัง
อ๋อนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงข่าวลูกทุ่งของเราจะเกาะติดมา
ได้เลยได้
อ่
ให้คุณผู้ชมได้ติดตา
เลยได้เลย
า
มกันอย่างแน่นอนนะ
ค่ะ
ใช่แล้วโอ้โหวันนี้นะฮะเราได้เต็มอิ่มนะครับสำหรับเธอคนนี้ครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปใช้ชีวิตนะครับอยู่ที่อเมริกาถึงสิบสี่ปีและกลับมาประเทศไทยสี่ปีแล้ววันนี้เธอกลับมาพร้อมกับความมุ่งมั่นและตั้งใจครับในการที่จะมาทำงานทั้งงานบันเทิงและก็ธุรกิจส่วนตัวของเธอนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปนั่งกินนั่งแบบว่าเมาส์ๆกันได้นะครับที่ร้านซาลาเปากิ๊บกุ้งของเธอนะครับแถวๆวิภาวดีสิบหกนะครับหรือว่าจะติดต่องานร้องเพลงให้กับเธอก็ได้นะครับก็เบอร์โทรศัพท์ให้ขึ้นที่หน้าจอขณะนี้นะครับเป็นเบอร์ติดต่อเธอได้โดยตรงเลยทีเดียววันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับต้องขอขอบคุณพี่เจินเจินมากๆเลยครับคุณครั
ค่ะ ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
บ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอัลบั้มเสร็จเมื่อไหร่ต้องเชิญมาเมาส์กันอีก
ด้วยความยินดีค่ะ
อีกรอบเลยค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทางสถานีข่าว Spring News วันนี้เราทุกคนและทีมงานทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชี อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล